สวัสดีครับเดี๋ยวผมออกชาแนลครับผมพี่น้อง ครับผมมาเล่นทางอำเภอเมืองครับมื้อนี้ มา หา เล่นหาชมนกครับผมพี่น้อง หลังจาก บ่ได้ออกโดนแล้วตอนนกกระได3 เดือนแล้วพี่น้อง <laughs> นกก็บ่ทันได้ขึ้นปานใดครับผม แต่ว่ากะสิ เริ่มฤดูกาลแล้วล่ะครับผม คนเริ่มว่านเขาว่านหยังแล้วก็ มาชมนก ค่ายที่บ่เคยมาครับนี่มื้อนี้มาเล่นน้ำเซียนใหญ่ทั้งบ้านหยังก่อครับเซียนใหญ่สวัสดีครับผม
สวัสดีสวัสดี
มาเล่นบ่เบิ่งนกทางบ้านใดครับมื้อนี้
บ้านวังต่อบ้านวังต่อ
บ้านวังต่อครับผม
อำเภอเมืองเฮานี่
ว่าผมเบิ่งคร่าวๆก็ทรงมีที่เด็ดอยู่ครับ เสียงเม่นๆก็มีอยู่ เอาครับผมก็ไปชมนกกันครับพี่น้อง มันสิเป็นจังใด นกค่ายนี่สิมีที่เด็ดจักโต
เขียนตาผลก็
ครับผมเอาตาผลสวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับ
บ เอาครับผมเซียนนกเขานกกาหลายโตพอสมควร ซุมนี้มันเป็นนกต่อบ่ครับตา
งาน นก
เสียงใดเนี่ยเนาะครับ
ต่อ จง
อันนี้ซุมนี้ปลาลอยบ่ครับ
บ่ปลาปลาลอยตัวนี้ปลาลอยอันลูกผสม อันนี้ก็ผสม
ช่วงน้ำกันครับพี่น้อง เสียงกะสินี่แหละครับผมพี่น้องฟังเบิ่งเอา สอง สาม สี่ ห้า หก
นี่สามตัวของคู่นี่เอา
เจ็ด ครับเบิ่งสามตัวนี้กันพี่น้อง
หนาวเดือนห้า
หนาวเดือนห้า โอ้ตัวนี้เสียงเม่นครับพี่น้อง
ลูกผสม
ลูกผสมตัวนี้
ตัวนี้ต่อผสม สองตัวนี้ต่อผสมสาม สามติ
ตรงนั้นก็น่าสนใจครับพี่น้อง ว่าหันผมนับนี่เจ็ดอยู่ครับมันหยุดก่อนว่าหันอ่างเจ็ดอยู่ครับ สำหรับอาจารย์ท่านใดก็สนใจ อันอ่างแบ่งบ่ครับอ่าง
แบง
แบ่งคือกันครับผม ผมนับว่าหันนี้ได้เจ็ดอยู่ครับ
จักกุ๊กเพิ่น สองกุกเต็ม
สองกุ๊กครับสองกุ๊กเต็มพี่น้อง สำหรับอาจารย์ท่านใดสายอ่างก็ สนใจก็ สอบถามผมมาได้ครับผม จังได๋สิทิมช่องทางติดต่อไว้ จังโทรมาคุยสอบถามเบิ่งครับตาผลครับพี่น้อง เอาครับ
ท้ายตัวน้ำท้ายตัวดีๆพร้อม
ฟังเสียง เหียกเสียงคู่กันครับ เอาออกนั้นมาจดน้ำเลยบ่ครับ
เอาซุมนี้ขึ้นไปหอยเอาบักกันลงมาค่าเที่ยวเขาสนใจบักสองกุ๊กเจ้าบักอ้างนั่น
ครับ
ที่เจ้าได้ขาย
พี่น้องบ่ย่านกล้องนะครับ
ต่อไปเนี่ยก็ได้เห็นบ่ ครับ
โอ้ใจเบิ่งพี่น้อง
เจ็ดแปดกุ๊กว่ะ
เอาบักอ่างเขามาเบิ่งครับพี่น้องมานี่มาฟังอ่างเบิ่งมันสิอ่างกับความแท้แต่ผมนับได้เจ็ดครับ หยุดก่อน หนึ่ง สอง
หนึ่งสอง เสียงเหียบคนเนาะ มันบ่เหียบมันเจ็มก็ตัวนี้อยู่มันเจ็มคือบักไง
ครับ
บักไงเสียงกล้องดีเสียงไก่เลยบักนั้น โอ้
อ๋อมีหลุดอ่างอยู่ตัวนี้
นี่รถอ้างให้ตัวนี้เลย นี่ที่บักเหียบกุ๊ก บักหากุ๊กยี่นี่ งาน
หน้ากุก
หากุ๊กเนี่ยกุ๊ก
หากุกเหียกุก
คู่อ่าง
วาง
อ่างมันสิเป็นอ่างดงก็ชื่อเดียวกัน
เจ้าบักอ่างนี่เป็นปลาลอยป่ะครับ
แม่น
ปลาลอย
ปลาลอย
อ่างสูงสุดนี่เท่าใดครับ
ทุนมัน25
บ่อันนั้นอ่างคำอ่างมันไหมครับหลาย
แล้วแต่ นับเมื่อนั้นฮอด7นี่ล่ะ
เจ็ด
เออ
เต็มที่แล้วมันบ่ครับ
แม่น
ปลาลอยครับสำหรับตัวอ่าง ถ้าสองตัวนี้ครับ
ลูกผสม
ตัวมันเป็นลูกเพาะลูกผสม
สองตัวลูก
ตัวนี้ปลาลอยตัวอ่าง
โอ้ สุดยอดอยู่ครับตัวอ่างพี่น้อง เบิ่งตัวเบิ่งต้น บ่ย่านกล้องหรอกครับเบิ่งลักษณะนกแล้ว
โอ้ก็เป็นเสียงบักอ่างตัวนี้เป็นบักคุณเนาะ
งาม
สุดยอดเลย
โอ้คือสิคักกว่า คนก็สิ ลงคลิปมื้อแลงนี่มื้ออื่นโทรเลย <laughs> นี่อีหลีนี่คันบักนี้เสียงคัน
<laughs>
หาอยู่หาเสียงใหญ่นั่นล่ะแต่ว่าตัวผู้ย้อนเฮ็ดลายไปซื้อเอาอยู่มือใดมือหนึ่ง ราคาบ่เจียง ว่าแต่บ่เกินพัน
โอ้ใจสุดยอดครับ
นกไม้
บ่ยอมไผคือกัน
บ่บักอ่างตัวนี้ก็เป็นเสียงบักอันนี่โอ้คน ทักทันทีเลยนี่
อืม
คันเขาเปิดเห็น เปิดคลิปเห็นเขาทักหาเจ้าเลยนี่ แต่ว่าเขาจะตีเสียงแหบนี่
โอ้ ใจเกินร้อย
ปลา 1,000%
นี่นะครับ สำหรับนกแอบนี่พ่อแอบพ่อเหรียญนี่มีบ่ครับ
นี่เด้อตัวนี้
ประมาณจักโตครับโอ้ต้นตาดครับพี่น้อง
หนึ่ง ตัวนี้ นี่ตัวเหี้ยขึ้นนี่
ตัวนี้เป็นนกกระกุกครับ
นกสองกุก
นกสองกุก
นี่ตัวเหี้ยขึ้น ตัวนี้
ตัวนี้ต้นตาดพี่น้องนี่
อืม
ว่าทางโซนทางบนก็มีพี่น้องคือกัน
ดีแล้วกันได้ไทยได้ไทยตัวนั้นได้หรอก
ตัวนี้เสียงดีครับพี่น้อง
เสียงมวนเสียงดีนี่มีอ่างมีหนุนมีลงอ่างเงินมีลงอ่างเงิน
เอาแบ่งอยู่ครับอ่างนี่ก็แบ่ง ตัวนี้ก็แบ่งครับพี่น้อง
แบ่งเบิดแอบกับแบ่ง
แบ่งเบิด นกแอบก็แบ่งคือกันพี่น้อง ก็สิเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ต่อไปก็สิเอา นกแอบมาให้พี่น้องได้เบิ่ง จักชมจัก หน่อยอยู่ครับ ตัวนี้เป็นนก แอบบ่ครับ
นกห้องก็แอบดินได้สามตัว
โอ้นกเพิ่งแอบได้ประมาณเฉลย3ตัวครับพี่น้องเอา เพิ่งนั้นสีสูบ่ เพิ่งส่งแล้วสิเอาเป็นเอาอยู่พี่น้อง เอา โอ้สู้อยู่ครับ สอง ตรงนี้ก็ มีรถอ่างสองคำอยู่ครับนี่
นั่นน่ะตัวผู้พ่อก็นกแอบว่าลงใส่จักเดือน
นกแอบ นำมือกันนะเว้ยพี่น้อง
พ่อแอบแล้ว
สนใจสกิดมาได้พี่น้อง สอบถามได้ครับผม นี่แหละครับ สายอ่าง
เนี่ยตัวนี้พร้อมแอบได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้แอบได้3ตัวแล้วครับพี่น้อง
ต่อกระโจม
ต่อพันเนี่ยตะเกียบไป
ใส่พะเนียดได้10ตัว
อัน
โอ้ แต่ว่าพะเนียดนี่เอาขึ้นพะเนียดนี่ได้10ตัวแล้วมั้งครับ
เอาดิ
แมน
นี่ครับพี่น้องตัวพาสมๆนี่
ได้10 ตัว
นี่ท้ายตัวพามชมเพิ่นเห็นคู่แล้วล่ะนี่ท้ายเบิ่งว่ามันงามบ่งามนี่ท้ายเบิ่งดีๆยังแจ้ง นี่เปิดอันนี้ท้ายเพิ่นเลย
ต่อกระโจมได้10ตัวต่อกระโจมได้3
ลงกระจม เอาลงแล้ว3ได้ 3ตัวนั่นบ่ครับ
ได้ 3แมนน้องกระโจมได้3ต่อไม้ได้10
ตัวคงไม่ได้10ตัวแล้วครับพี่น้อง
นี่ตัวนี้งามดีนะแต่ว่าเสียงมันยังบ่ปานใดสำหรับผู้มักเสียงก็มีหรอกว่า
นี่ครับพี่น้อง สลับ เม็ด สอยข้อ ตีนขา
สนใจ ราคาโทรถามเอา
นี่พิการนิ้วหนึ่ง
ยังว่าสนใจราคายังโทรถามบ่ติดเบอร์โทรไว้หน้าจอ
แต่ว่าผมมันเห็น ก้อยมันพี่น้อง
นิ้ว
เห็นบ่หัน
แบบบักกันเรียบพูดกุนดิ
นี่ เล็บขุดเด้นี่พี่น้องนี่ของแท้เด้นี่ ว่าธรรมดาเด้นี่เพิ่งพี่น้อง ก้อยข้างขวา
โอ้เป็น เขาเป็นนกเล็บคุดแบบของกูนด้วย
ครับผม กับอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวให้พี่น้องไปเบิ่งอยู่ครับมีของดีคือกันแต่ว่าตัวหอยอยู่เตียง มีบัวแต้มครับ
เป็นนกไม้นกของก็ได้
นกไม้นกหัวแต่
นกของเขาได้
ประมาณเลี้ยงได้ยักเดือนครับ
โอ้ได้เดือน4
ได้เดือน4
มีนะ
ครับ โอ้ นี่เป็นนกแอบแล้วครับพี่น้อง
นั่นนกแอบตัวใหญ่ ก้อนเขาก็เนี่ยเสีย
โอ้คุณดีอยู่เว้ย พี่น้อง เอา ต้นตัด นกแอบครับซุ่มนี่ โอ้ตัวใหญ่ดีอยู่พี่น้อง นกตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ดูละ นกแอบตั้งแต่เขาพะเนียดจักเทียครับตัวนี้ บ่ย่านกล้องบันไดครับ ตัวนี้ก็ต้นตัด อันนี้ก็นกเพาะแอบเพื่อนบ่ครับเนี่ย
ซื้อมาให้ ตัวว่าซื้อน้ำไปทางไว้
โอ้
ที่เด็ดเลยนะ
ปีกแก้วบ่นี่มีปีกมีขนขาวไหม
เออไอ้ปีกขาวนั่นน่ะ
นี่ครับโอ้มีแต่ที่เด็ดตัวนี้ไหม
จะอะไรทั้งกับเตียน
อยู่กกตา
เออ
มีปีกขาวทางเส้นทางนี้ครับพี่น้อง นั่นครับ ขนขาว ตื่นกล้องตื่นกล้อง ตัวนี้เอาเขาพระเนตรจะแค่ไปครับ ตัวนี้ก็ยังบ่เคยครับพี่น้องแต่ว่าพร้อมแอบแล้วครับผมนกอายุได้แล้ว นกกว่าปี เบิดสุโตแล้วมันบ่ครับ
ได้สอง ปี
2 ปีโอ้นกอายุดีครับผม2 ปีแล้ว เอาเดี๋ยวไปเบิ่งโทมี บัวแต้มมันพี่น้อง แต่ว่าเป็นนกไม้
แม่น
นกไม้4 เดือนครับผม เนี่ยครับทางนี้
โทษเจ้านี่ มันเขาเปิดคลิปเห็นสนุกแค่ที่รับโทษ
นี่แหละครับตัวหนึ่ง ตัวนี้ผมก็ว่างามอยู่พี่น้อง มันเป็นนกกัน ออกแดงๆนี่ครับผมตัวผมว่าพี่น้องมีของดีครับผม เป็นนกไม้แต่ว่ามีบัวแต้มครับผมยกดาก
เจ้าว่าตุ่มงาม
นั่นครับพี่น้อง
บอกคนนี้ว่าตุ่มงามงาม
<laughs> นี่ครับ เต็มดากอัญญะเลยคุณนะบัวแต้มนกไม้ครับผม คุณดีอยู่ครับ นก4 เดือน เอาครับผม เบิ่งคร่าวๆประมาณส่ำนี้ก่อนครับผมสำหรับนกไม้ แต่ก็สิได้ยิน โอ้แต่ละตัวนี่มีชื่อเสียงเรียงนามบ่ครับได้ตั้งชื่อตั้งหยังบ่ครับ
บ่ได้ตั้ง
บ่ได้ตั้ง
ที่จะผ่าสีนั่นสีนี่
เอาจำพาไว้พี่น้อง
จำพาเอา
พี่น้องโทรมาถามก็จังถามพาเอา
ตัวนี้
ครับผม
ตัวนี้ก็ด่างคือกัน
นี่ก็ด่างอยู่ครับ
ตัวนี้ด่าง ด่างปีกใหญ่
นี่เดีครับแม่นบ่
เด็ดใหญ่ใหญ่กว่านี้มันล้นซื่อ
นี่บักอ่างครับผ้าส้มๆนี่บักอ่างครับ
บ่แม่น
บ่แม่นพี่
บ่แม่นบ่บักอ่างตัวใดครับ
พูดอ่าง
บักอ่างนี่ผ้าสีน้ำเงินพี่น้อง
อ่างปลาลอย
อ่างปลาร้อย ตัวนี้ตัว นกต่อเหรอครับ ว่านิ้วกุ้น นิ้วหนึ่ง เอาครับผมแบ่งซื้อตัวแล้วครับ
เฮ้ยมักหากุกเหียกุก
หาคุกเฮียกุกก็มี
หากุกเหียกุกอ่างพร้อมอ่างหลวง
อ่างหลงมีอยู่ครับ
คำหนึ่ง
มาชม
เจ้าคือบ่ลองผูกขาลองเบิ่ง
มาเบิงไปสันละครับผม
คือบ่ลองผูกขาตัวดิน
มันบ่ขันบ่ขันแต่ของบ่อยากว่าขันจริงๆเอาไปป้าขันจริงๆ ผูกขาบ่ขัน ผูกจนล่าเนี่ยผูกก็ซื้อมา
แต่อาจจะผลก้นมันไม่อันตรายใช่ไหม
โอ้ควายหอยปล่อย
<laughs>
โอ้
นกตัวนี้ปล่อยสามเที่ยแล้วนี่
บ่ไปบ่หนีเด้ครับ
ปล่อย บ่หนี
อื
แต่มาจับอยู่น้ำมูนี่น้ำมูนี่ยามแรงก็
ม
ดังใส่นั่นก็ตบออกก็เข้าตุ้มเท่านั้น
<laughs> เขาตุ้มก็ใส่คือเก่าเลยติครับนำต่อคือเก่าติ
ไอ้ก็ เขาจับแล้วเขาเอาเข้าตุ้มเอามา ขันคือเอา
อืม
ได้ ปล่อยสี่เที่ย นกตัวนี้
เป็นไดน้อครับมีตัวมักบ่น้อ เป็นไง
โอ้ยมักอยู่มาเลี้ยงมักอยู่แล้วล่ะแต่ว่าอยู่เฮียนก็หลายอยู่
<laughs> ก็บ่ค่อยได้ออกช่วงนี้ก็นกตะได้หาวพี่น้องถ่าอีกน้อยครับผม ฤดูกาลก็สิเริ่มจากบ้านเขาว่านน้ำคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหละครับผม มาก็สนใจติดต่อสอบถามก็มาได้ครับผมพี่น้องเดี๋ยวทิมเบอร์โทร ของ ตาผลไว้ หน้าคลิปครับผม เอาพี่น้องก็เบิ่ง คร่าวๆส่ำนี้ครับสนใจนกแอบนกต่อก็ จังสอบถามเขามาเบิ่งครับผม ว่าส่วนราคาผมก็สิ น่าสิท่านได้บอกได้ก็จังพี่น้องสนใจก็จังลองโทร มาถามเบิ่งครับผม เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิ เอาไว้เพียงแค่ส่ำนี้แหละครับผมจังใดก็ สำหรับการต่อนกก็ถ่ายเองน้อยครับพี่น้องนก ก็ท่านได้หาวอยู่ทีมงานว่านกลงอยู่สั่นว่า <laughs> ทีมงานทางผู้นกท่านได้หาวเด้ว่าออกมาสั่นว่าเอาครับผม ผู้ก็บ่ได้ไปเล่นว่ามันจักเดือนแล้วครับ
ห่วยมัน จะไปว่า โอ้หลายเดือน
บ่ต่ำกว่า 3-4 เดือนนี่เนาะครับ
4 เดือนบ่อยู่ดอกประมาณ4 เดือน
<laughs>
5 เดือน
เอาครับผม นกก็สิ ถึง20บ่ครับคิดว่า
สูสี
ประมาณนี้แหละเนาะครับ
ประมาณ 20
บ่เกิน 20มั้ง เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวอ๋องก็สิ ลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้แล้วครับผมจังใดก็ สอบถามกันเข้ามาเบิ่งเด้อครับสำหรับอาจารย์ท่านใดที่สนใจอ่าง
นี่ให้
หากุ๊กเฮียกุ๊กก็มี สำหรับอันนกอัน สายพะเนียดนกป่าลอย เอาครับผม สอบถามของมาเบิ่งของตาผลได้ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ผมกับทีมงานสิขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ครับผมเอาตาผลสวัสดีครับผ
สวัสดีครับผม
ม ฝากกดไลค์กดติดตามครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวอ๋อง Channel กับทีมงานครับผมที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าวอ๋องอัพลงสำหรับมื้อนี้ผมกับ ตาผลกับเซียนใหญ่ก็ขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ครับผมเอาเซียนใหญ่สวัสดีครับผมสำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมครับครับครับ